ค่ำนี้ที่สวนจันทร์อีกวันหนึ่ง เหลืออีก 2 เดือนครึ่ง ก็จะถึงสบตาดวงตะวัน ครั้งที่ 23 แปลงป่าประจำปีพุทธศักราช 2568 นัดกันที่สวนจันทร์ปทุมธานีนี่เอง ตั้งใจอยากให้แม้แต่ห้องน้ำอีกสองห้อง ก็เสร็จทัน แต่ถ้าถึงไม่ทัน อย่างน้อย ดาดฟ้าห้องน้ำที่จะเป็นลานแคมปิ้งก็คงเสร็จทันครับ